สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลานะครับแล้วก็ตั้งเข็มใหม่ในนาฬิการุ่นนี้เลยครับ BGA หนึ่งสามหนึ่ง นะครับนี่ให้ดูข้างหน้าพอ BGA หนึ่งสามหนึ่ง รหัสโมดูลเครื่องคือ ห้าหนึ่งเก้าสี่ แต่แต่นะครับ BGA หนึ่งสามศูนย์ ก็สามารถตั้งเวลาและตั้งเข็มแบบเดียวกับที่สอนในวันนี้นะครับคือให้ดูที่หน้าตาหน้าตาของนาฬิกา หน้าตาจะคล้ายๆกันจะเหมือนๆกันเนี่ยจะตั้งเหมือนกัน หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ในส่วนของด้านหลังฝาหลัง ในส่วนของฝาหลังนะครับ ถ้าเราซูมดูดีๆครับ นี่ให้ดูในส่วนของเอ่อสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะครับ เห็นชัดไหม นี่ ไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวใหม่นะ ให้ดูในส่วนนี้อ่า ถ้ามันเขียนว่า ห้าหนึ่งเก้าสี่ ตรงนี้นะครับ ในสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ วิธีการตั้งเข็มแล้วก็ดิจิตอลจะเหมือนกับที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะ ถ้า ห้าหนึ่งเก้าสี่ ก็จะทำวิธีการนี้เลยนะครับ เอาล่ะ มาดูวิธีการตั้งเวลากันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เหมือนเหมือนเดิมทุกครั้ง ก่อนที่จะเข้าสู่การตั้งเวลา เราจะต้องแนะนำในส่วนของปุ่มสำคัญก่อน แล้วก็การอธิบายในส่วนของหน้าจอก่อนจะได้เข้าใจนะครับ ปุ่มสำคัญก็คือปุ่มขวาล่าง นะครับ ปุ่มที่หนึ่งคือปุ่มขวาล่าง ลองดูนะครับ พอเรากดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง ถ้าเราอยู่ในหน้าของเอ่อหน้าการดูเวลาหน้าแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ หน้าการดูเวลาหน้าแรกหน้านี้ นี่ มีจุดสองจุดเห็นไหม มีจุดสองจุด ให้สังเกตจุดสองจุดครับ จุดสองจุดตรงนี้คือเวลาในปัจจุบันนะครับ ปุ่มแรกที่จะแนะนำคือปุ่มขวาล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดหนึ่งครั้ง มันก็จะเปลี่ยนไปแสดงในส่วนของวินาที กดหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของวันในสัปดาห์ กดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของเดือนแล้วก็วันที่นะครับ ถ้ามีขีดขีดเดียวแบบนี้ก็คือเดือนแล้วก็วันที่ ขอย้ำนะครับว่าเดือนแล้วก็วันที่ คราวนี้ถ้าเราจะตั้งเวลาเนี่ย เราจะต้องเลื่อนเปลี่ยนไปที่ในส่วนของชั่วโมงแล้วก็นาที มีจุดสองจุด อ่า ขอย้ำว่าต้องมีจุดสองจุดนะ โอเค ปุ่มแรกปุ่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มต่อมา ปุ่มสำคัญต่อมาคือปุ่ม ซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ในการที่เราจะตั้งค่านาฬิกาได้นั้น เราจะต้องอยู่ที่หน้าแรกของนาฬิกาเสมอทุกครั้งนะครับ การเข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกาเพียงแค่กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆเลย มันจะมีเสียงดังติ๊ดสูงๆนะครับ เอาใหม่นะ ฟังนะ มันจะมีเสียงติ๊ดสูงๆ แปลว่าเราได้อยู่หน้าแรกของนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะให้เข้าแบบนี้นะครับ ต่อมา ปุ่มสำคัญต่อมาคือปุ่มซ้ายบน ปุ่มซ้ายบนจะมีมีหน้าที่ในการเข้าสู่การตั้งค่านะครับ เอาละมาดูกันวิธีการตั้งค่าอย่างแรกที่จะสอนคือ การตั้งค่าในส่วนของชั่วโมงแล้วก็นาทีนะครับ กดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ราวๆประมาณ สองถึงสาม วินาที หนึ่ง สอง อ่ะประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับ สิ่งที่กระพริบสิ่งแรกเห็นไหม ขอซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับ สิ่งแรกที่เห็นเห็นไหมครับ นี่คือในส่วนของหน่วยของวินาที ตอนนี้หน่วยของวินาทีกระพริบแล้ว ในหน่วยวินาทีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนครับ ดังนั้นนะครับให้เรากดปุ่มซ้ายซ้ายล่างตรงนี้นะครับ เพื่อเลื่อนไป มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของที่ขึ้นว่า off และข้างบนจะเขียนว่า ดี เอส ที ดี เอส ที ตรงนี้นะครับคือ Day Saving Time เมืองไทยไม่ใช้ให้เป็น off ไว้นะครับสำคัญนะ ย้ำนะครับ ดี เอส ที ให้เป็น off อ่ะพอ ดี เอส ที เป็น off แล้วอ้อต้องอธิบายนิดนึงเผื่อหลายๆคนเปิด ดี เอส ที ไว้นะครับ การเปิดปิด ดี เอส ที นั้นเพียงแค่กดปุ่มขวาล่างตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันก็มันก็จะเปลี่ยนเป็น on เลยนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนเป็น off ตรงนี้นะครับให้เป็น off ไว้นะครับ ไม่ต้องเปิดขอย้ำว่า ดี เอส ที เห็นไหมฮะซูมอีกเผื่อเห็นไม่ชัดนะครับ ด้านบนเห็นเขียนว่า ดี เอส ที เห็นไหมฮะนี่นะครับ ดี เอส ที แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ ดี เอส ที แบบนี้ให้เป็น off นะครับ ไม่ต้องเปิดเมืองไทยไม่ใช้นะครับ โอเค คราวนี้เมื่อเป็น ดี เอส ที เป็น off เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้เพื่อเลื่อนไปครับ ซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปนะครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของ ที วาย โอ นะครับ อันนี้คือนาฬิกาที่ผมเอาไปเปลี่ยนฐานมาใหม่นะ มันจะรีเซ็ตอย่างนี้เลยนะครับ ที วาย โอ คือโตเกียวประเทศญี่ปุ่น คราวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเราอยู่ในประเทศไทยนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนให้ตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า บี เค เค หรือ Bangkok ประเทศไทย วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากครับ เพียงแค่กดปุ่มซ้ายบน ซ้ายบนตรงนี้นะครับ กดไปเลย หนึ่ง สอง ประมาณ สอง ครั้งนะครับ มันจะขึ้นคำว่า เดี๋ยวนะ ขอเช็ดนิดนึง มันจะขึ้นคำว่า บี เค เค เห็นไหม นี่ บี เค เค นะครับ ขึ้นคำว่า บี เค เค เราเข้าสู่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าของใครครับ เกิดว่าไม่ได้อยู่ใน เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นโตเกียวแบบนี้ ไม่ได้เป็นโตเกียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ขอกดนิดนึงนะครับ ไม่ได้เป็นโตเกียวแบบนี้หรือเป็นประเทศอื่น พยายามกดไปครับ ให้มันเป็นคำว่า บี เค เค กดยังไงก็ได้ให้มันเข้าที่ บี เค เค โดยการกดปุ่มขวาบนหรือว่าขวาล่างนะครับ ให้เลื่อนไปที่ บี เค เค จากนั้นเมื่อเข้าสู่การ เอ่อ ตั้งประเทศเป็น บี เค เค เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง เพื่อเลื่อนไปโหมดถัดไปครับ ตอนนี้หน่วยของชั่วโมงก็จะกระพริบนะครับ ตอนนี้เวลาของผมนะครับเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที สิบเจ็ด ก็แปลว่าเราจะต้องบวกเลขเข้าไป ปุ่มสำคัญครับ ปุ่มขวาบนตอนนี้จะมีหน้าที่ในการลดตัวเลข ปุ่มขวาล่างจะมีหน้าที่หน้าที่ในการเพิ่มตัวเลขนะครับ เราก็กดเพิ่มตัวเลขไปเลย อ่ะ สังเกตไหมว่ามันเป็น สิบสอง แล้วก็เป็น หนึ่ง แสดงว่าตอนนี้นะครับ นาฬิกาตัวนี้ได้มีการเปิดตั้งเวลาเป็นแบบ เอ่อ สิบสอง ชั่วโมง หรือการตั้งเวลาเป็นแบบ สิบสอง เอช นั่นเองนะครับ เอาละมาดูกัน มาดูกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ที่หนึ่งนะครับ สำคัญมาก สังเกตด้านหน้าครับ ด้านหน้าคำว่าด้านหน้าของ สิบสอง ด้านหน้าของ สิบสอง ตอนนี้มีคำว่า P อยู่ข้างหน้า P ตรงนี้หมายถึง พี เอ็ม เวลาหลังเที่ยงนั่นเองนะครับ ตอนนี้นาฬิกาของผมเป็นเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ดังนั้นตัวเลขนะครับ ถ้าเราปรับเป็นแบบ สิบสอง เอช หรือการดูเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย จะต้องปรับไปที่เลข ห้า แล้วมีตัว P นำหน้า อ่าห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ และมีตัว P ดังหน้านำหน้านะครับ P คือ พี เอ็ม เวลาหลังเที่ยง ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือ ห้านาฬิกานั่นเองนะครับ จากนั้นนี่คือเวลาที่ถูกต้องแล้วนะ จากนั้นครับให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการเปลี่ยน สิบสอง เอช เป็น ยี่สิบสี่ เอช ด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับ เพื่อเลื่อนไปในโหมดถัดไป มันก็จะเข้าสู่ในส่วนของนาที ตอนนี้นาฬิกาของผมเป็นเวลา สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที ก็ต้องเพิ่มตัวเลขนะครับ ก็ต้องเพิ่มตัวเลขเข้าไป ดังนั้น อย่างที่บอกครับ ขวาบนลบ ขวาล่างบวก ก็กดขวาล่างเลยนะครับ กดค้างไว้ก็ได้ครับ ไปที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด นะ โอเค ใกล้ถึงละ การกดค้างไว้จะทำให้ตัวเลขวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเรากดแบบทีละครั้งเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่านะครับ เห็นไหม นี่ ห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที ถูกต้องแล้วนะครับ เมื่อถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ เพื่อเลื่อนไป นี่ มันจะเข้ามาสู่ในส่วนของ สิบสอง เอช สิบสอง เอช คือการดูเวลาเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมง เมื่อกี้อย่างที่บอกครับว่าจาก สิบเจ็ด นาฬิกาก็เป็นเลขห้า อ่ะ คราวนี้ผมแนะนำนะครับให้เปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ เอช เพื่อการดูเวลาแบบง่ายนะครับ โดยการกดปุ่มขวาล่าง ขวาล่างจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนเป็นแบบ ยี่สิบสี่ เอช ตอนนี้นะครับจากเลขห้าก็จะกลายเป็นเลข สิบเจ็ด ละนะครับ เป็นการดูเวลาได้ง่ายละ นี่นะครับ ง่ายมาก ขวาล่างนะ มีหน้าที่หน้าที่ในการเปลี่ยนนะครับ ต่อมากดปุ่มซ้ายล่างครับเพื่อเลื่อน เดี๋ยวนะ กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนนะครับ นี่ซ้ายล่างตรงนี้เพื่อเลื่อนไป มันจะเข้าสู่นะครับในส่วนของหน่วยปี เห็นไหมฮะ สองพัน ปี สองพัน ปีนี้ใช่ปี สองพัน หรือไม่ ไม่ใช่ครับ ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ละ ขวาบนลบ ขวาล่างบวก เราก็กดปุ่มขวาล่างเลยครับ กดค้างไว้เลย ให้ไปที่ปี สองพันยี่สิบ อ่า พอใกล้ๆถึงครับ กดค้างไว้เนี่ย มันจะวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ปล่อยนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆกดเป็นแบบละเอียดนะครับ ให้เป็นปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวนะ อ่า เรียบร้อย ปี สองพันยี่สิบ ปีถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของเดือน ด้านหน้านี้นะครับ เป็นในส่วนของเดือน เดือนนี้คือเดือนเจ็ดนะครับ ก็กดปุ่มขวาล่างเลย ขวาล่างมีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลขนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนเจ็ดนะ ก็ให้เป็นเลขเจ็ด อ่ะ เป็นเลขเจ็ด เดือนถูกต้องละ เดือนนี้เป็นเดือนเจ็ดนะครับ จากนั้นเดี๋ยวขอดูเวลานิดนึงนะครับ เอ่อ ตอนนี้เวลาของผมนะ เป็นวันที่ เขาจะดูวันที่ วันนี้มันเป็นวันที่ สามสิบ นะครับ โอเค ตอนนี้เดือนถูกแล้วนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของวันที่นะครับ สามสิบ คำว่า สามสิบ ใช่ไหม เราจะกดปุ่มบนหรือปุ่มล่างก็ได้ ปุ่มบนลบตัวเลข ปุ่มล่างเพิ่มตัวเลข แต่ถ้าเรากดเพิ่มตัวเลข โอ้ย กว่าจะถึงเนี่ยนานมากนะครับ แนะนำ ถ้า ถ้ามันอยู่ใกล้ๆเลข เลข สามสิบ นะ ให้กดปุ่มขวาบน มันจะลบตัวเลขลงไป และไปที่ สามสิบ ครับ นี่ง่ายไหมง่ายไหม ปุ่มขวาบนเนี่ย มันมีหน้าที่ในการลบตัวเลขนะครับ ปุ่มขวาล่างมีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลข กดขวาบนก็ได้ จากหนึ่งก็จะกลายเป็น สามสิบ อ่า เป็นไง ไม่ยากเลยใช่ไหม จากนั้นครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ มันก็จะเข้าสู่ แอล ที แอล ที นะครับคือการที่ทำให้ไฟหน้าจอเนี่ยสว่าง มันจะมีสว่างหนึ่ง หนึ่งวินาทีกับสามวินาที ถ้าเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับคือหนึ่งวินาที ให้เรากดปุ่มขวาล่างครับ ให้เปลี่ยนเป็นสาม เป็นสามวินาที ตัวเล็กไอ้ตรงวงกลมเล็กๆเนี่ยก็จะกลายเป็นวงกลมที่ใหญ่ขึ้น แต่ข้อเสียของการเอ่อเปิดไฟนานๆนะครับ ไฟหน้าจอนานๆเนี่ยคือมันจะกินแบตเตอรี่ แต่ตัวผมเองเนี่ยชอบไฟนานๆ เพราะว่าเวลากดเนี่ยจะได้ดูตัวเลขได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ให้เป็นไฟแบบนี้เอาไว้ เป็นรูปร่างแบบนี้เอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราพอใจแล้วให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนกลับมาในส่วนของวินาทีวนกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมายความว่าเราได้ตั้งชั่วโมงนาทีและปฏิทินทุกอย่างตรงตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายบนครับ เพื่อจบเพื่อออกจากการตั้งค่า เอาละมาดูกันนะ กดซ้ายบนหนึ่งครั้งเพื่อออกจากการตั้งค่า นี่ ตอนนี้เวลาเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที นาฬิกาของผมนะครับเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตรงกันพอดีเลยนะครับ ตรงกันพอดีเลย จากนั้น จากนั้นนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของเข็ม เข็มยาวเข็มสั้นมันไม่ตรงกันเห็นไหม เข็มยาวเข็มสั้นไม่ตรงกันนะ ไม่ตรง เออ เข็มยาวเข็มสั้นเนี่ยไม่ตรงกับเลขดิจิตอล วงกลมตรงนี้คือเป็นตัวแทนของเข็มสั้น ด้านบนนะครับ จะเป็นตัวแทนของเข็มยาวนะฮะ จากนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่มนะครับ วิธีการเข้าสู่การตั้งค่าเข็มนะ ให้กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ ไปเรื่อยๆเลย อ่ะ ไปถึงคำว่า headset นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมกดให้ครั้งนึงนะครับ กดไปประมาณ อ่ะ แต่อันนี้คือหน้าแรกนะ กดไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า ครั้งนะครับ จะเข้าสู่ headset นี่ headset แล้วนะครับ จากนั้นนี่คือการแก้เข็มนะ ให้กดปุ่มซ้ายบน ค้างไว้ราวๆประมาณ เอ่อ สาม วินาที หนึ่ง สอง อ่ะ ประมาณ สอง วินาทีนะครับ ตัวเลขชั่วโมงนาทีก็จะกระพริบ เห็นไหมกระพริบแล้ว จากนั้นให้กดปุ่มนะครับ ขวาล่างเพื่อเลื่อนเข็มครับ รุ่นนี้เราจะต้องกดค้างไว้ ถ้าเราไม่กดค้างไว้เข็มมันจะหยุด ให้กดค้างไว้เลย เดี๋ยวพอเทสบางอย่างหน่อยนะ โอเค กดขวาล่างค้างไว้เลยนะครับ เมื่อกี้จะลองกดขวาบนดูว่าเข็มมันจะทวน จะทวนไหม ปรากฏว่าไม่ทวนนะครับ ไม่ทวนเข็มนาฬิกา บางรุ่นเนี่ยถ้าเรากดปุ่มขวาบนตรงเนี้ย เข็มมันจะวิ่งทวน แต่ตัวเนี้ยไม่ทวน ให้เรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ กดค้างไว้เลย ให้ไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ อ่ะ กดค้างไว้ รุ่นเก่าเนี่ยนะครับ มันจะต้องอาศัยการกด ซึ่งมันจะกดนานมาก บางทีกดจนเมื่อยเลยนะครับ แต่ก็ต้องกด เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ คัดไปให้เวลามันใกล้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่ะ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้เข็มยาวเข็มสั้นเนี่ยใกล้แล้วครับ ใกล้เลข สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีแล้วนะครับ เราก็กดค้างไปเลย นี่นะครับ ให้เข็มยาวไปที่ ห้าสิบสาม ครับ ใกล้ๆถึงแล้ว ใกล้ๆถึงแล้วนะครับ อ่า ห้าสิบสี่อ่ะห้าสิบสี่แล้วนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ใกล้ๆถึงแล้ว โอเค ประมาณ ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่ เข็มยาวเข็มสั้นตรงนี้นะครับ เข็มยาว อันนี้เข็มสั้นนะ อันนี้เข็มยาวนะ เข็มสั้นเข็มยาวตอนนี้ได้ตรงกับเลขดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เอาเป็นเปลี่ยนเป็น ห้าสิบห้า แล้ว เอา ห้าสิบสี่ อยู่ ยัง ห้าสิบสี่ อยู่ พอดีมองผ่านกล้องครับ ห้าสิบสี่ นะ เข็มยาว เข็มยาว เข็มสั้น ได้ตรงกับตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออกครับ นี่ มันก็จะขึ้น เอ่อ ตอนนี้เราตั้งค่าเลยเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างมันเขียนว่า headset นะครับ ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง เพื่อเข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกาครับ นี่ก็จะเข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกา ตอนนี้ในส่วนของเข็มยาว เออเข็มสั้น โทษที เข็ม เข็มสั้น เข็มยาว ได้ตรงกับเลขดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไง วิธีการตั้งไม่ยากเลยใช่ไหม คือตัวเนี้ยเข็มมันไม่ใช่เข็ม มันเป็นวงกลมอ่ะ ผมก็เลยดูยากนิดนึงนะครับ แต่มันตัวเป็นตัวแทนของเข็มสั้นนะครับ ตรงนี้ เข็มสั้น อันนี้เข็มยาวนะครับ ตอนนี้ตรงละ ทุกอย่างตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองทำตามดูครับ ทำตามช้าๆนะ อย่าข้ามขั้นตอนนะ เราค่อยๆทำไป แล้วก็วิธีการสอนการตั้งเวลาแนะนำการตั้งเวลาแบบนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะนาฬิกา BABY-G ของแท้เท่านั้นนะฮะ ต้องบอกเลยว่าของแท้เท่านั้น ของปลอมอะผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ แล้วที่ร้านก็ไม่ขายของปลอมด้วย ดังนั้นถ้าใครจะถามเข้ามาแล้วเป็นนาฬิกาของปลอมเนี่ย ผมให้คำตอบไม่ได้นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอเอ่อแนะนำไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามก็ใส่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็เถิดมันเด้งขึ้นมา ผมจะมาตอบให้นะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆมากนะครับที่ติดตามไปแล้วครับ สวัสดีครับ